คลิปนี้นานลูกค้าอย่าว่ากันนะคะ คือมันหลายเหตุการณ์มากลูกค้า อันนี้นะคะก็จะเป็นลูกค้ามาดูน้องอ่ะ iPhone สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าตัดสินใจไม่ถูกเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเคยไปซื้อที่ไหนมาไม่รู้แหละ แต่ลูกค้าบอกว่า อืมเบเบต้าแบตหนึ่งร้อยแต่ว่าแบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ดับอย่างเงี้ยอืมทางเราก็เห็นใจลูกค้าก็ให้ลูกค้าเลือกนะคะ อันนี้ลูกค้าก็มาโอ๊ยเปลี่ยนจอ เจ็ดพันนะคะ คือวันนี้มีหลายเหตุการณ์นะคะ ลูกค้า ลูกค้ามาเปลี่ยนจอนะคะ แต่เช้าลูกค้าเลิกเรียนมารับนะคะ ตัวนี้เลย ราคากันเองมากแถมฟิล์มกระจกนะจ๊ะนี่กรุบกรุบ ลูกค้าเสร็จแล้วมาจ้าสิบเอ็ด Pro Max ต่อ อันนี้นะคะก็รีเครื่องเพื่อความสบายใจของลูกค้า เพราะว่าลูกค้าเคยโดนเหตุการณ์ที่ไม่ดีนะคะ ทางเราก็ยินดีเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสบายใจทางเรานะคะว่าเครื่องเนี่ยเครื่องทางร้านเราปลอดภัยแน่นอนนะคะ เชื่อใจได้เลย อันนี้เราก็พยายามอ่าบอกลูกค้า ว่าแบบทางร้านเราดูแลเต็มที่นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรคือลูกค้าก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้น้อง เอ็ก อาร์ ให้มาเช็คอาการนะคะ ทางเราก็โอเค เห็นไหมวันนี้มันหลายเหตุการณ์มากนะลูกค้า ลูกค้ามาซื้อแปดพัทเนี่ย เอออะดูไอเราก็แบบแอดมินคือแบบไม่ได้นั่งกันเลยนะ แบบว่า ลูกค้าอีกคนก็แปดพันลูกค้าอีกคนก็สิบเอ็ด Pro Max นะคะ ก็แบบอืมเราก็บอกลูกค้า ให้ลูกค้าอ่าทำให้ลูกค้าดูเพื่อความสบายใจว่าร้านเราดูแลไม่โกหกลูกค้าแน่นอนนะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นน้องสิบ Pro Max สีขาว น่ารักมาก แล้วก็แถมหูฟัง แถมเคสอะไรให้ด้วยนะคะลายน่ารักน่ารักแล้วก็อันนี้จะเป็นลูกค้า iPhone แปด Plus สีแดงนะคะ ตอนเช้าพี่คะ หนูสนใจสีแดงหนูรับเลยนะคะ เลิกเรียนน้องก็มารับเลยนะจ๊ะ น่ารักเวอร์สมัคร Apple ไอ ดี ให้ฟรีจ้ะจบจบ ย้ายไลน์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ทางเราบริการเต็มที่นะคะ ขอแค่ลูกค้าแจ้งเราว่าอยากได้อะไร เราจัดการให้หมดเลยนะคะ แต่ว่าอย่าลดเยอะนะ ถ้าลดเยอะนี่แอดร้องไห้แล้วนะ นี่นี่ก็ถือว่าอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายรูปปิดการขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทั้งสองบ้านแล้วก็ลูกค้างานซ่อมด้วยนะคะ ที่ไว้ใจทางร้านเรา ให้ทางร้านเราได้ดูแลแบบสุดหัวใจดุจญาติเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทั้งสองบ้านมากๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณนะคะ